ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมา เราจะมารีวิวผลพระตื่นกับไม่ตื่นกันนะครับมา เดี๋ยวเราเดี๋ยวเอาผลพระไม่ตื่นก่อนนะครับ มาเฮ้ยกล่องเกิดพอดีเลย เก็บ อ่ะ ผลพระไม่ตื่นนะครับ ก็จะมี สี่ skill นะครับ ก็คือ skill แรกก็คือ skill แปลงร่าง อาจจะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ แปลงร่างนี่แล้วก็อันที่สองนะครับ Impact นะครับ เป็นเหมือนปล่อยลูกบอลสีทอง ลงมานะครับ แบบนี้ อ่า เดี๋ยวผมว่าผมไปทำข้างนอกดีกว่า จะมีคนไหม ไม่มี โอเค ไปกันเถอะ เนาะ ตอนนี้ผมก็จะไปเรียนเทควันโดนะครับ ก็มาอัดคลิปนี้หน่อย skill ที่สามนะครับ เป็นเหมือน บุดด้าแล็บนะครับ ก็คือ เราเอานิ้วนิ้วกดไปทางไหนมันก็จะ ไปกระเด็นทางนู้นนะนี่แบบนี้นะครับ ส่วน skill สุดท้ายนะครับ เป็นการออกคลื่นแสง ก็เหมือน skill ที่สองเลย แต่แค่มันออกมาทั้งตัวนะครับ ปล่อยออกมานะครับ อ่า ต่อไปนะครับทำแบบตื่นบ้าง เออ มีคนด้วยนะครับ ปกติคือถ้าทุกคนทำผลพระตื่นก็ระวังหน่อยนะครับ เผื่อโดนแบบว่า พี พี อะไรประมาณนี้นะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนช่วยดีกว่านะครับ มา มาลงดันกันดีกว่า อันนี้ผมไม่ต้องลงดันก็ได้แล้วนะครับ มาเลยนี่ การลงดันแต่ละครั้งนะครับ ก็จะใช้อาเงินม่วง แต่ skill สุดท้ายนะครับ แพงสุด ห้า ห้าพัน fragment นะครับ อืม
อืมอืม
skill แรกก็ชิป เหมือนชิปนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปรีวิวแบบ skill แรกนะครับชิป ทำ damage รอบข้างเล็กน้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูก่อน แค่เข้าไปหาใกล้ๆนะครับ นี่ สามพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด skill สองนะครับ คือการ คือการปล่อยคลื่น เป็นวงแหวน กระจายออกไปนะครับ แบบนั้นนะครับ
โตแล้วเพราะ
ไม่ใช่ skill สามนะครับ skill สี่ สี่นะครับ เป็น
เนาะ
ปล่อยลำแสงออกจากตัวเป็นเส้นตรงนะครับ ผมว่าแค่ใช้สามอันนี้แหละก็ดีสุดแล้ว ต่อไปนะครับท่า ulti ก็คือ ท่าโลหิตนะครับ ก็คือ skill V นะครับ ใช้ mastery ไปสองร้อยนะ เราจะลอยขึ้นไปบนฟ้าแล้วยิง ผมบอกเลยว่าเหมาะครับ ดูตายไปหนึ่งตัว เออ skill สุดท้ายเป็นการจับ monster ขึ้นมาแล้วโยนทิ้งนะครับแบบนี้ นี่ เปี้ยง นะครับ นี่ นี่ skill ulti นะครับมันโหลดนาน ดูดิโหลดนานกว่าเพื่อนเลย นี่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  ก็ใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ อย่าและอย่าลืมพลาดคลิปใหม่ๆของผม นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมว่านะ ผมมารีวิวหมัด God กัน หมัด God นะครับหมัด God Human นะครับ เป็นหมัดซุป วี สอง นะครับ skill แรกเป็นการวิ่งออกไปข้างหน้า อ่าเดี๋ยวผมมาดูกันว่าถ้าใช้กับศัตรูเป็นยังไงนะครับ ผมว่าผมเลือกแปลงว่าแปลงร่างเป็นพาก่อนดีกว่า เป็นธรรมดาก่อน อ่าตอนนี้ผมก็ธรรมดาละ นี่นะครับ แล้วก็พุ่งออกไปข้างหน้า แล้วถ้าเจอศัตรูแล้วก็ว้าบว้าบว้าบเหมือนนินจาอย่างนี้นะครับเออ นะ ส่วน skill สองนะครับ เป็นเหมือนหมัดหมัด God วี หนึ่งเลยนะครับ แต่แค่เป็น แต่ว่าวงแหวนนะครับ skill สามนะครับก็เหมือนหมัด God Human เหมือนกันแต่แค่เราจะไปหาศัตรูแต่ warp อย่างนี้นะครับ
ไม่เอา
อุ้ยผมเจอผลพาครับมามามา พี วี พี เลย ไม่มี combo นะครับ มันอยากมา พี วี พี กับผมพอดีไง
ไม่เอา
เปิด พี วี พี ก่อน มา เดี๋ยวมันเจอพระตื่นผม เล่นบรรยากาศนะครับ เล่นบรรยากาศมา ผมว่าผมผมโอ้ยมันมันจะเล่นบนหลังคาโรงงานเลยเหรอ ทุกคนมันจะเล่นบนหลังคาโรงงานวะ โหโหโหมาเดี๋ยวต้องใช้ท่า โชว์ท่าครับ โชว์ท่า นี่ นี่นี่เปิดท่า ulti เป็นไง เป็นไง เออ ไอตอนนี้มันมันก็จะตายแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะ เสียบทะลวงไส้ ฮะไม่รู้ ตอนนี้ผมกำลังจะ นี่ ส่วนผ้าแรงนะครับ แรงมากเลย ตอนนี้ผมจะเปิด ulti แล้ว เปิด ulti นี่ มันใกล้จะตายยัง ไหนวะ มันหนีเฉยเลยอันนี้นี่ไง มันใกล้จะตายแล้วทุกคน นี่เฟียง นี่ที่จริงนะครับ ถ้าลงดันพาเนี่ยเราสามารถหยิบบอสมาด้วยนะ skill V ก็จะแพงหน่อยนะครับ มันห้าพัน นี่ แอะ โอ้โห ตัวไม่แข็งแรงจะไปทัก ต่อยกับเขา โอ้โห บอกเลยลำบากอ้าว มันตายเฉย อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปตีฟลามิงโก้กันต่อเลยนะครับผม ตอนนี้ก็สามโมงเนาะ ใครไปทำอะไรก็บอกกันหน่อยเนาะ ไปบินขึ้นไปเลย บินบินบิน บินขึ้นมาบิน นะครับไปเลยไปจัดการกับฟลามิงก้ากัน เออเข้าไปไม่ได้เหรอ คู่ฟลามิงโก้ไม่เกิด แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกด subscribe ไลค์แชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมและอย่าลืมไปติดตามช่องผมด้วยนะครับอย่าลืม กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เฮ้คลิปเมื่อวานมันจะ เฮ้คลิปเมื่อวานยังไม่กดเลยนะกดก่อน ไม่งั้นผมตามไปไปถึงบ้านแน่ฮ่าฮ่าฮ่าแต่ไม่จริงหรอกเนาะ แค่นี้ครับ